ก็สวัสดีน้องๆด้วยครับวันนี้ผมจะมาอยู่กับ Plants vs Zombies Fusion 2.2 นะครับซึ่งตามที่มึงเห็นเลยว่ากูอ่านไม่ออกแน่ๆเลยเฮียแม่งเขียนเฮียไม่รู้ แต่กูก็จะคำๆไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นด่านแรกเลยนะ โอ้ มันเอาไปซ้ำได้ด้วยไม่รู้ลองเอาไปก่อนดู ไม่รู้เหมือนกันนะ เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ก็ดูเอาก็น่าจะรู้ ตามคาด อันนี้เดานะ เดาล้วนๆแล้วถ้ากูวางตัวเดิมทับกันได้ไหมอ๋อไม่ได้ แล้วถ้ากูอย่างนี้ อ๋อได้ อ๋อโอเค อาจจะงงนะว่ากูไม่เคยเล่นแล้วทำไมกูถึงรู้ว่ามันทับกันอ่ะกูเดานะครับโอเค กูเข้าใจ feel แล้ว อ่ะแล้วกูรวมต่อไม่ได้เหรอ กูต้องกดอะไร กดนี้เหรอ คือมันให้กูทำอะไร มันให้กูทำอะไรอ่ะ อันนี้เหรอ อ๋อ อ้าว โอเค กูอ่านไม่ออก อ้าว แล้วก็มันหายไปเลย แล้วทำไมมันเป็นอันเนี้ย ไม่รู้นะครับ กูกดมั่วๆเอา เพราะกูก็ไม่เคยเล่นเลย อ่ะ แต่ถ้ากู อ๋อ คือไอ้พวกนี้ก็คือแบบ สำหรับคนขี้เกียจรอ cooldown โอเค กู get feel แล้วอ่ะ โอ้ อ๋อ มันยิงย้อนกลับมาได้ด้วยเว้ย เออเชี่ยเท่ดีว่ะ แล้วถ้ากูอย่างนี้ มันก็จะไปอีกไม่ได้ โอเค แต่ถ้ากูอันนี้ แล้วอันนี้ อ๋อ มันถึงจะเป็นร่างอันนี้ อ๋อ แล้วมันยิงเป็นดวงอาทิตย์ ยิงแล้วได้ตังค์ โอ้แต่ โอ้โห มึงยิงช้าขนาดนี้ สัตว์ มึงไปไกลๆตีนกูเลยนะ โอ้ อัพแล้ว อัพไปต่อไม่ได้ด้วยเว้ย ลองอันนี้ดิ น่า ก็คือเดี๋ยวนี้ใช้ 400 แล้วกัน โอเค โอเค เริ่มพอเข้าใจ feel ละ งั้นกูจะใช้นี่แล้วกัน โอ้ อ๋อ อันนี้เป็นกระถางต้นไม้ แต่คลิปหน้ากูคงต้องมี คนมาคอยแปลให้ว่ะเฮียกูอ่านไม่ออกเลย ยิงมันยิงมันลูกยิงมันยิงมันเข้าไป ยิงช้าเกินอ่ะเฮียไม่ไหววะนี้ดีกว่า มันยิงช้ามากเลยนะไอ้เฮียเนี่ย ข้อดีคือได้ตังค์แล้วก็แรงด้วย ข้อเสียคือให้น้อย <laughs> ข้อดีคือให้ตังค์แต่ก็เป็นข้อเสียได้เหมือนกันเพราะไม่ให้น้อยไอ้เฮีย ให้กูเฮียอะไร25เอ้ยให้เท่าไหร่5 บาทปะ เออให้5 บาทไอ้เฮียให้ทำไม อ่ะแล้วกูเผลอ craft แม่งอีกแล้ว นิ้วลั่นนะตัวมัน craft ง่ายไงอันนี้ไป ตัวนี้น่าจะดีกว่า ดีกว่าเยอะจริง อันนี้ละกันโอ้เอ้าวางผิด เออ วางผิด เป็นไรชิวๆนี่ไปเอ้าวางผิดอีกแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วเลล่ากูล่ะสัตว์ รอบนี้วางแบบ safe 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 วางช้าช้าช้าๆได้พาเล่มงามเว้ย อ๋อแต่ก็คือถ้ากลัวตัวซ้ำนี่ราคาจะคูณ2เลยนะ อุ๊ยแต่ optimize ดีนะ ดูลื่นมากเลยอะดูลื่นตามากเลย ก็คือแบบคนละเรื่องกับไอ้ไฮบริดเลยนะ ถือว่าดี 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 ถือว่าแจ่ม ถือว่าแจ่ม ข้อเสียก็คือมันพืชน่าจะผสมได้เยอะกว่านี้เนาะ แล้วแต่แค่นี้กูก็สนุกแล้วเอาจริง เร่ง speed ไหม อันนี้คืออะไร ลองกดดูโอ้ อันนี้คือ speed จริงด้วย กูเดานะ มึงจะแบบบอกกูตอแหลกูเพิ่ง อันนี้กูเพิ่งเล่นจริงๆนะ กูเพิ่งโหลดมาเลยนะไอ้เหี้ย เพิ่งโหลดอ่ะ เพิ่งโหลดเมื่อวาน แต่ <laughs> กูเพิ่งโหลดจริงๆไอ้เหี้ย กูเพิ่งโหลดเมื่อกี้เลยอ่ะ พอถ่ายไฮบริดเสร็จกูก็โหลดมาเล่นเลยเนี่ย แล้วก็จบไปหนึ่งรอบ โอ้ ไวมาก โอ้ รอบนี้ให้ Cherry Bomb มา ไปสองรอบตาม step แต่มันไวยังอ่ะเหี้ยมันช้ากว่านี้แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไร กูเล่นคูณ2ก็ได้ ถือว่ากำลังดีโอ้แต่ไวเกินอ่ะ มันมีช้ากว่านี้ไหมไอ้เหี้ยมันไวไปเปล่า กูรู้สึกว่าทานตะวันแบบนี้แม่งไวกว่า <laughs> ยังไงไม่รู้ รู้สึกไปเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อู้ โอเค ผสมมั่วนะครับ มั่วหมดเลย อู้ ก็คืออัพไปได้เรื่อยๆเลยเหรอ แล้วถ้ากลัวเนี่ย อ้าว อ้าว แล้วทานตะวันกูก็ไปเลย แล้วกูเอาตังค์จากไหนอะ เฮ้ย ขอตังค์หน่อยลูก เร็วเร็วเร็วตังค์ตังค์ตังค์มานี่ มานี่ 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 quickly quickly เลย quickly call money แบบ quickly เฮ้ย hey bro what's up เฮ้ย เหมือนจะไปแล้วนะครับ เลนแรกของเรา ไปเลย เออ ไปเลยสองเลนด้วยเฮียสัตว์ เหมือนจะไปเลนที่สามด้วย จังหวะนี้ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ โว้ เป็น challenge เหมือนกันนะ เล่นแบบคูณสองเนี่ยไอ้เฮียคิดไม่ทันวะ อู้เกือบตาย โอเค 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 get feel ละ แบนเลยนะ ห้ามเอาเชอร์รี่ผสมทานตะวันนะ ไม่คุ้มนะ ต้องไปวางใกล้ๆ อันนี้ก็ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ไป แต่ต้องอัพมันหน่อย ไม่งั้นไม่ทัน มีเลนล่างกับเลนบน แต่กูว่า ลองใช้ดูไหมต้องใช้แล้วว่ะ เฮีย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  no ก็คือกูแตกนั่นเอง เพราะงั้นเราจะแบบกูว่าเล่นช้าๆดีกว่าเฮียไวเกินว่ะคิดไม่ทัน เดี๋ยวกูปรับช้าก่อนเลยเฮียมาสัตว์มึงมาใหม่เฮียพองตายไปไวด้วยไอ้เฮียกูแพ้ไวมาก คนมันเก่งอ่ะน้องๆ เหี้ย กูไม่อยากจะเชื่อว่ากูต้องมาแพ้ Plants vs Zombies กูกักด้วยไงกูไม่อยากใช้แบบ ไม่อยากอัพแพงอ่ะมันต้อง กูรอได้ <laughs> แต่เริ่มจะรอไม่ได้แล้วตอนนี้เอามา5 บาทก็ยังดีไป ปังแรงดีแรงดี โดนทีเดียวตาย มาได้กระถางไม่กัน อัพมาอัพมาอัพมา อู้มาเต็มเลยทีนี้มาเต็มเลย หาตังค์ก่อนอันนี้เมมละอันนี้เมมละ ไอ้เชี่ยแม่งไวเกินว่ะเมื่อกี้ โอเคอย่างงี้อย่างงี้ ไปอย่างช้าๆแล้วมั่นคง โอเค นี่ นี่ ตังมาตังมาตังมา ถ้าอ๋อไม่ได้โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง ช่วงเรียนรู้งานนะครับ ไปยิงไปลูก แล้วก็อันนี้วางได้ปะ อ๋อได้ละมั้ง อันนี้ไม่ได้ได้นี้ก็จะเป็น200แต่เฮียนี่ราคา200เลยโคตรแพงเลยเฮีย กูลองอันนี้ดิอ่ะ ไปเมม ปึ๊บ เป็นล่างยิงเป็นสตรอเบอรี่แล้วมัน AOE ปะ อ๋อไม่ AOE แค่แรงขึ้น ดีไหมเนี่ยถือว่าดีแล้วกัน อ่ะยิงมันโอ้แรงขึ้นเยอะอยู่นะ แต่ไอ้เฮียเนี่ย โง่ โง่ บอกเลยโง่ไอ้เฮีย เอาตังมา อ่ะ ปึ๊บฟาร์มเลนนี้ก่อนเลนนี้โง่ ดูดีกว่าแม่งจะยิงได้แต่ละรอบเฮียกระจอกจัด เล็งเล็งโอ้อันนี้ slow ได้โอเค get ละ get ละ ไปเร่งไปเร่งไปชิวชิวชิว ชิวละตอนนี้เริ่มชิวละไม่ต้องคิดอะไรนานๆคิดอะไรไวๆ ไปยิงมันลูก ยิงมันยิงมันยิงมัน อันนี้ไปอัพเลยอัพเลย อัพเสร็จแล้วก็ อัพขั้นท้ายเลยแล้วก็ระเบิดปั้ง ได้เรื่องได้เรื่อง ยิงมันยิงมันยิงมัน อู้ชิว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 จัดชิวจัด แรกๆเหมือนจะไม่ชิวเพราะว่ายังไม่ค่อยเป็นแต่ตอนนี้เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว ยิงมันยิงมันยิงมัน ไปอัพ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 นี่ก่อนฮะ อัพนี่ก่อน โอเค โอ้แรงมากแรงมากแรงมากนี่นี่โอเค โอ้แรงมากยิงแรงมาก อ้าวชนะเลย เออ อีกสักด่านแล้วกันไวดี ด่านท้ายละด่านท้ายละ เดี๋ยวต่อคลิปหน้า แต่กูว่ากูให้มันช้าก่อนกูเริ่มไม่ทัน ก็คือตอนแรกอะต้องเล่นช้าๆแล้วพอเริ่มตั้งตัวได้ค่อยไปไวเอางี้แหละดีโอเคเลย อันนี้คืออะไร3 ครั้ง ไม่รู้นะเดี๋ยวกูต้อง มีนักแปลภาษามาให้แล้ววะเชีย อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ มันคือปุ่ม slow นั่นเอง เหมือนแบบเอาไว้ slow แบบเวลารวมพืชเนาะ แบบรวมทานตะวันอะไรเงี้ยก็ใช้ไอ้นี่รวม กดผิด ไอ้เชี่ยตัวเชี่ยเนี่ยกูแบบไม่อยากใช้เลยเว้ยไอ้เชี่ยเนี่ยกระจอกไอ้สัตว์กูพูดเลยกระจอกมาก ถ้าวอลนัท and วอลนัท ก็จะเป็นลูกกิ้งเออเชี่ยวอลนัทกับวอลนัท เออน่าเอาไปทำเนาะแบบ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าวอลนัทผสมกับวอลนัทจะได้เป็นอะไร เป็นลูกกิ้งนั่นเองเชี่ยโคตรล้ำ ไปแปลงร่างไปลูก โอเค แต่ช้าๆก่อนไม่ไหว ตังมาไม่ทันคิดไม่ทันเฮีย อ้าวแล้วรีเลือดด้วยอู้แจมแจมอย่างนี้แจม แล้วถ้าวอลนัทอันนี้ ก็เป็น พีนัท <laughs> อะไรวะไอ้เหี้ย แล้วถ้าวอลนัทกับ cherry bomb ลองดิ โอ้อัพอีกได้เหรออ๋อไม่ใช่อ้าว ฉุงยังฉุงยังฉุงยังไม่รู้อ่านไม่ออกไอ้เหี้ย อ่านไม่ออก เอาเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ ก็อันนี้ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ออกไปก่อน <laughs> กูยังไม่รู้เลยกูออกอะไร ไอ้เหี้ย ถ้าวอลนัทอ๋อลืมมันจะเป็นวอลนัทกิ้ง เวลากิ้งทีเคลียร์ทั้งเลนเลยนะ แล้วถ้าวอลนัทกับ cherry bomb มาวอลนัทไหมกูเร็วๆดิสัตว์ ช้าจังน้อง แต่กูอัพร่างก่อน แปลงร่าง มาลอง ปุ๊บ เป็นวอลนัทร่างแดง ร่างแบบตาถลนเลยอะมึงดูตาดิเหี้ย ตาถลนนะเหี้ย วอลนัทร่างตาถลน แล้วก็ไม่มีอะไรชิวๆเริ่มตั้งตัวได้แล้วเพราะงั้นเราไป speed up กันดีกว่า อ่ะ แต่แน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 ว แน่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 แนวแนวแนว แต่กูทึ่งว่ะไอ้เฮียนี่แม่งยิงย้อนกลับมาด้วยไอ้สัตว์โคตรเท่อะ แน่แน่แนว แนวแน่แนวแนวแนว โอ้ได้ลองพอดีเลยอ้าวไม่ได้ลองแล้วไอ้เฮีย วอลนัทล่างตาถนนอ๋อแล้วไอ้เฮียนี่มันยิงเป็นลูกกิ้งนะ เออเฮียยิงเป็นถั่วเว้ย ยิงเป็นถั่วยิงเป็นถั่วแปลงร่างไปแปลงร่าง อับล่างด้วยเอาอับล่างด้วยโอ้เลนล่างเลนล่าง เลนล่างเลนล่าง อับล่างก่อนอับล่างอับล่าง ก็ชิวแล้วปะก็กิ้งเลย โอ้ง่ายอย่างนี้เลยเว้ย โอ้เราเร่งไวมากก็แต่เดี๋ยวกูมาต่อคลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปนี้มันยาวเกิน ก็กูก็อัดต่อๆกันเลยเนี่ยเดี๋ยวลงให้ติดๆเดี๋ยวจะได้ไม่ขาดหายเจอกันคลิปหน้าครับน้อง